สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของคุณชาวราศีพิจิกค่ะ หรือชาวลัคนาราศีพิจิกก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นหากได้อะไรไม่ดีต่อใจ ก็อย่าไปคิดมาก ให้คิดซะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวม มันอาจจะไปตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย อาจารย์แพทแนะนำให้คุณแอดไลน์ ID ที่ทิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ใน description นะคะ นอกเหนือจากมีการแอดไลน์ ID ก็ยังมีผลงานด้านอื่นๆของอาจารย์แพทที่ฝากลิงก์เอาไว้ด้วยนะคะ คุณสามารถคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ไปติดตามในแต่ละทุกแพลตฟอร์มที่อาจารย์แพทมีผลงานทิ้งเอาไว้ คุณจะได้เห็นผลงานอื่นๆของอาจารย์แพทอีกนะคะ ในแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีผลงานต่างๆที่ใส่ไว้ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะเอาละค่ะ และก็มีนะคะเพจหินที่อาจารย์แพท ร้อยอยู่นะคะ เป็นหินเขาเรียกว่าหินพิทักษ์ดวงหรือ Angel Stone นั่นเองนะคะ รูปแบบของหิน Angel Stone เนี่ยจะเป็นหินที่ร้อยจากพลังงานที่ขาดในดวงชะตาของแต่ละคน เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องมีการวางดวงขึ้นมาก่อนนะคะ วางดวงว่าในดวงของเขาเนี่ย อะไรอ่อนแอและอะไรเข้มแข็ง นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นอะไรที่มันอ่อนแอในดวงชะตาเขาเราก็เติมเข้าไปเพื่อให้เกิดสมดุล บางคนเนี่ยทำงานเหนื่อยหนักมาตลอดทั้งชีวิตแต่การเงินได้นิดเดียวก็แสดงว่านะคะ ธาตุใดธาตุหนึ่งของเขามีปัญหาเขาเรียกว่า อ่อนแอธาตุที่สำคัญอ่อนแอมันก็ทำให้เขาเหนื่อยมากขึ้น หาเงินมากขึ้นแต่กลับได้เงินน้อยนิดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหินปรับดวงในด้านของการเงินก็จะเป็นหินที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของดวงชะตาเขาในหลักการวางนะคะ อันนี้จะเป็นหินปรับดวงนะคะ ปรับดวงชะตา พอปรับเสร็จแล้วเราเสริมพลังของหินที่เกี่ยวเนื่องกับการเงินที่ดีเข้าไปให้กับดวงชะตาเขา มันก็จะทำให้พลังในการหาเงินเขาเข้มแข็งนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยมากขึ้น แต่ได้เงินมากกว่าเก่าอะไรประมาณนั้น อันนี้เป็นหินสามประสานที่ใส่พลังของเครื่องรางที่หลากหลาย เครื่องรางนี้ราคาแยกต่างหากนะคะ อันนี้เป็นเครื่องรางแมลงพญาผู้คำ เน้นในด้านของการเจาะใจคนนะคะ การเป็นเซลล์ การต้องใช้คำพูดอยู่เรื่อยๆนะคะ ใส่แมลงพญาผู้คำก็จะดึงดูดเอาในแง่ของเสน่ห์เมตตา ในด้านคำพูดคำจา เรียกได้ว่าใครที่ใจแข็งแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าบูชา พญาแมลงพญาผู้คำเนี่ยก็จะสามารถเจาะใจให้คนที่แบบ ใจแข็งน่าดูก็จะใจอ่อน เพราะว่าโดนแมลงเจาะใจเข้าไปถึง หัวใจเขาเรียกว่าคำพูดของคุณเนี่ยจะเข้าไปถึงจิตใจของคนคนนั้นได้อย่างง่ายดายและเราก็ใช้ตะกรุดรักโชคขโมยดวงด้วยนะคะตะกรุดนี้นะคะจะมีอักขระเขียนอยู่รอบตะกรุดเลยเป็นทำด้วยทองเหลืองนะคะและตรงนี้จะเขียนว่ารักโชคขโมยดวง นะคะรักที่จะมีโชคลาภนะคะตะกรุดนี้ก็เป็นตะกรุดที่เรียกว่าดึงดูดเอาในเรื่องของการเงินที่ดีเข้ามาโชคลาภดีๆเข้ามา ขโมยดวงในที่นี้คือว่าใครคุณอยู่ใกล้คนที่ดวงดีคนไหนคุณก็จะได้รับความดวงดีจากดวงของเขาเข้ามาอยู่กับตัวคุณด้วยนั่นเองไม่ใช่ว่าไปขโมยเขาแล้วดวงเขาจะหายนะคะไม่หายค่ะนะคะสอดประสานด้วยหิน3ประสานซึ่งเป็นหินที่ มีพลังอย่างสูงในด้านของการเงินเฮสโซไนท์นะคะก็คือหิน มันประกอบไปด้วยหินกอบกู้หินปลด หนี้นะคะแล้วก็หินพิทักษ์ทรัพย์นะคะแล้วก็ใส่ในเรื่องของเซนส์และลางสังหรณ์เข้าไปด้วยก็จะมีพลัง ในการเรียกทรัพย์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะฝากเข้าไปดูในเพจหินปรับดวงของอาจารย์แพททิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description นะคะชื่อ Angel Stone หินพิทักษ์ดวงนะคะใส่ติดมือเพื่อปรับดวงชะตาคุณและทำให้ชีวิตคุณสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะโอเคอ่ะ มาเราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อนและตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดเป็นพลังงานไล่เรียงอย่างนี้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ Page of Wands ค่ะ Four of Swords Queen of Cups Five of Wands และ Hangman ในสถานะของคนที่มีคู่นะคุณน่าจะมีกับสภาวะอะไรบางอย่างที่อึดอัดนะอึดอัดจากอะไรอึดอัดจากคำพูดจากการกระทำของคนรักและคู่ครองนะคะ ซึ่ง บางครั้งก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันทางคำพูดนะคะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด นะคะหรือเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่แฮปปี้ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้คุณชาวราศีพิจิกเองก็อาจจะเป็นคนที่ทำอะไรเหมือนเด็กๆใจร้อนวู่วามไปนิดนึงนะคะแล้วก็บางครั้งมันก็เลยทำให้คู่ของคุณเนี่ยเกิดอาการที่เขาเรียกว่า เฉยชากับคุณไปบ้างและยิ่งเฉยชามากๆเข้าปุ๊บเนี่ยนะคุณจะไม่ค่อยพออกพอใจเหมือนมีอะไรไม่พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะคะแล้วก็แสดงออกมาด้วยอาการเฉยชามันก็เลยทำให้คุณเนี่ยหาเรื่องหาราวเรียกร้องความสนใจเขามากขึ้นมันก็เลยเกิดปัญหาแล้วมันก็เลยทำให้ ความรู้สึกในด้านของความรักในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นพลังงานของคุณที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ทีนี้เรามาดูว่าพลังงานของคนรักคู่ครองชาวราศีพิจิกเป็นเช่นไรนะคะ ของเขาขึ้นมาเป็น Page of Swords ค่ะ Ten of Cups <clears throat> Six of Cups Four of Pentacles และ Six of Swords นะคะ เอาเข้าจริงๆนะคุณนะ คนรักและคู่ครองคุณเนี่ยนะคะ ถึงแม้จะแสดงอาการต่อต้าน ดื้อ หรือไม่ค่อยฟังคุณ หรือทำทีว่าไม่สนใจคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเดือดร้อน หรือเมื่อไหร่ที่คุณมีปัญหา เขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ เขาก็ยินดีที่จะคอย support คอยดูแลคุณอยู่นะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะบางครั้งเขาไม่ชอบการออกคำสั่ง ถ้าคุณออกคำสั่งเขามากนะคะ เขาจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเขาถูกกดดันหรือถูกครอบไว้ เขาก็จะพยายามต่อต้าน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ออกคำสั่ง คุณออกไปในเชิงของการขอร้อง เขาจะยิ่งทำให้ด้วยความรู้สึกเต็มอกเต็มใจนะคะ ดูจากพลังงานแล้วเนี่ย คือเขาพร้อมที่จะทำอะไรให้คุณอยู่แล้ว เพียงแค่ขอให้คุณพูดจาเขาดีๆหน่อย อย่าชวนทะเลาะ แล้วก็อย่าทำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาถูกควบคุม ถูก control นะ เมื่อไหร่ที่เขาถูกควบคุมหรือถูก control ปุ๊บเนี่ย เขาจะเกิดอาการต่อต้านคุณเข้ามาทันทีทันใดเลย แล้วมันจะทำให้การแสดงออกของเขาเนี่ย มันคนละเรื่องกับความรู้สึกภายในใจเลย ความรู้สึกภายในใจของเขาเนี่ยยังเป็นอะไรที่ยังรักยังภักดีต่อครอบครัวอยู่เสมอ อยากจะทำอะไรเพื่อความมั่นคง การช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ อยากเห็นครอบครัวเป็นปึกแผ่นอะไรประมาณนี้ แต่บางทีเขาจะไม่ค่อยพูด เขาจะไม่ค่อยแสดงออกไปทางคำพูด เขาก็อาจจะแบบทำให้คุณเห็น แต่อาจจะทำในลักษณะแบบว่าไม่ได้เอาอกเอาใจหรือประจบคุณแบบออกนอกหน้า หรือทำอะไรแบบโชว์โซเชียลสักเท่าไหร่ เขาจะเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆ แล้วจะแบบเหมือนกับว่า ทำดีทางอ้อม ให้คุณรู้สึกแบบคุณแทบจะไม่รู้สึกอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเกิดอาการที่เขาเรียกว่าเรียกร้องความสนใจ และพอคุณยิ่งแบบเหวี่ยงเขามากขึ้น เขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับเขาถูกกดดันแล้ว พอถูกกดดันเขาก็จะปูดไปอีกด้านหนึ่ง ก็คือจะแสดงออกอะไรที่มันขัดกับความรู้สึกภายในใจของเขา อันนี้คือพลังงานของเขาที่มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เรามาดูว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เนี่ยเห็นไหมไพ่ Five of Wands มันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะ Seven of Pentacles Seven of Wands แล้วก็ไพ่สองเหรียญ และไพ่3ไม้เท้า คุณระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ การเอาเงินไปใช้ผิดประเภทแล้วก็เกิดเป็นประเด็นถ้าคุณเป็นคนที่ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันนะคะ ให้ระมัดระวังคุณจะมีประเด็นหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องแบบนี้นะคะ หรือบางทีไม่ใครก็ใครไปอาจจะเป็นค้ำประกันคนอื่นด้วยความรู้สึกเกรงอกเกรงใจ แล้วพอ รู้เข้าปุ๊บไม่ว่าใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้เข้าปุ๊บเกิดความรู้สึกที่ไม่แฮปปี้แล้วมันก็เกิดการต่อต้านกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องราวของความรักในช่วงพีเรียดนี้ไม่มีอะไรมาก ก็คือบางครั้งมีอะไรไม่พูดกันตรงไปตรงมา แล้วแสดงออกด้วยท่าทีแบบว่า ปั้นปึ่งใส่กันหรือคำพูดอะไรที่ ไม่ได้เป็นลักษณะของการขอร้อง แต่เป็นคำพูดแกมบังคับนี่แหละมันจะเป็นประเด็นที่ทำให้ความรักในช่วงพีเรียดเนี้ยแทนที่จะหวานชื่นก็ไม่ได้หวานชื่นเท่าที่ควรนะคะ ก็เตือนให้ระมัดระวังตรงนี้ ระวังจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันจริงๆ เกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทอง และปัญหาอุปสรรคหรือภาระต่างๆที่ต้องรับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นด้วยเรื่องของคนอื่นที่เข้ามาในพีเรียดนี้ที่ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน เตือนให้ระมัดระวังนะคะดูซิไพ่จะบอกมาว่าไงอีกการเป็นที่รู้จัก กระทบความรู้สึก ปะทะ หมดเรี่ยวแรง โอ้ไพ่ Oracle ออกมาในโซนที่ไม่ค่อยดีเลย3ใบนะคะ บางทีนะคุณอาจจะมีเรื่องที่กระทบใจกระทบความรู้สึก เขาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าใครๆในสังคมเนี่ย เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ในสังคมนะคะ บางทีเขาอาจจะต้องทำอะไรเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดการปะทะกันนะคะ เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเอาเรื่องราวที่เขาเรียกว่า อย่างเช่นนะคะ เอาการเงินที่เป็นการเงินของครอบครัวไปช่วยเหลือคนอื่น เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ใครๆก็รู้จักเขา ซึ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือเขาง่าย มันเกิดทำให้กระทบความรู้สึกของคุณ แล้วมันก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน จากความที่เขามีน้ำใจกับคนอื่นมากจนเกินไป โดยไม่คิดถึงความรู้สึกของคู่ครองคนรักว่าจะรู้สึกอย่างไรอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องพยายามคุยกันให้ดี จัดสรรให้ดีถ้ามันเกิดเหตุอย่างเงี้ยที่จะเกิดขึ้น ความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณรู้ก่อน คุณดูก่อน คุณฟังก่อน คุณรู้ทิศทางที่จะเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย คุณต้องหาทางป้องกัน อย่างเช่นนะคะ ก็อย่าพยายามให้เขาถือเงินเยอะนะคะ หรือก็ กันไว้สำหรับส่วนหนึ่งถ้าอันนี้นะเป็นเงินส่วนตัวของคุณนะถ้าคุณจะใช้อะไรประมาณนี้นะคะจะได้ไม่ไปเบียดเบียนเงินส่วนใหญ่ของครอบครัวก็จะได้ไม่เกิดปัญหาไม่เกิดการปะทะกันขึ้นเพราะฉะนั้นใน period นี้มันบ่งชี้ว่าคุณจะมีปัญหากันเรื่องของการเงินเป็นสำคัญมันจะทำให้ความรักนะคะ แทนที่จะหวานชื่นก็กลับไม่หวานชื่นเท่าที่ควรในเดือนแห่งความรักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาแล้วค่อยๆหาทางป้องกันกันไว้นะคะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ อยู่บ่อยๆครั้งนั่นเองนะคะโอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีพิจิกกันแล้วนะคะมาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรค่ะ King of Cups ตามมาด้วย Knight of Pentacles Six of Swords และ Ace of Cups สุดท้ายเป็น Five of Swords ค่ะ จากพลังงานหน้าไพ่นี่ จะถามว่าดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <coughs> มันเป็นความรู้สึกที่ ตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกแฮปปี้นะกับ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะดูเหมือนว่า <coughs> คุณอยากจะทำอะไรตามใจคุณอะนะคะอยากจะทำนู่นทำนี่ให้เขาอยาก จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาแฮปปี้กับสิ่งที่คุณให้อะไรประมาณเนี้ย แต่ดูเหมือนว่าพลังงานมันโชว์ออกมาว่า <coughs> การตอบสนองของเขาอะ ในสิ่งที่ คุณได้รับเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันดูนิ่งๆไปนิดนึง ทั้งที่คุณกุลีกูจอหรือทำอะไรเพื่อเขานะคะอยากให้เขารู้สึกดีอยากให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็นคน nice นะเป็นคนน่ารักนะแต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณมามันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนกับเสียเวลาเปล่าอะไรประมาณนี้นะพอคุณรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บ คุณก็จะเริ่มเฟดใจเริ่มถอยใจของคุณออกมานะคะถอยใจของคุณออกมาเหมือนกับว่าสิ่งที่ทุ่มเทไปปุ๊บมันเหมือนคุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวอะไรประมาณนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานที่คุณจะได้เจอในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คุณพยายามที่อยากจะ ทำให้เรื่องราวความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลเขาทุกอย่างเป็นที่ปรึกษาเขาทุกอย่างอะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่เขาตอบกลับคุณมา action ที่ออกมามันออกในแนวทางของการนิ่ง มันไม่ค่อยที่จะมีความหวานชื่นหรือมันไม่ได้ค่อยได้รับความสนอกสนใจสักเท่าไหร่มันทำให้คุณรู้สึก fail นะพอคุณรู้สึก fail ปุ๊บคุณก็อยากจะแบบว่าหยุดนิ่งอยากจะถอยหลังหรืออยากที่เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาเพื่อดึงใจดึงความรู้สึกของคุณออกมาจากเขาคนนั้นนะนี่เป็นพลังงานของคุณที่มันบ่งชี้ มาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ <coughs> มาดูซิว่าแล้วพลังงานของใครคนนั้นของคุณเป็นเช่นไรนะคะชาวราศีพิจิก ตัวเขาคิดเช่นไรค่ะ Queen of Wands ค่ะ The World <coughs> Page of Swords High Priestess และ Seven of Cups ตัวเขาคิดเช่นไรนะตอนนี้นะณตอนนี้จะบอกว่าเขาก็ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางเหมือนกันนะ ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาได้จากคุณจนมีความรู้สึกว่าโอเคละเคยชินกับการได้รับแต่ไม่เคยชินกับการให้คุณ เพราะอะไรตัวเขาเองจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มีตัวเลือกเยอะเข้ามา พอคุณไม่ให้ปุ๊บเนี่ย เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเรียกร้องจากคุณนะเขาก็มีคนอื่นที่แบบคอยหยิบยื่นนู่นนี่นั่นให้กับเขา เหมือนกับเขามีตัวเลือกเยอะแล้วเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ถึงถ้าใครสักคนหนึ่งที่คุยกันในพีเรียดนี้จะเงียบหายไปก็ยังมีคนอื่นเป็นตัวช้อยส์สำรองอะไรประมาณนี้เนี่ยเหมือนกับคุณชาวราศีพิจิกก็เริ่มที่จะแบบว่า เริ่มรู้อะเริ่มรู้ตัวว่าฉันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า พอเหนื่อยเกินไปปุ๊บเนี่ยคุณก็เริ่มที่จะแบบว่าอยากจะหันหลังละหันหลังให้กับความสัมพันธ์ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยแทบยังไม่รู้สึกเลยว่าคุณจะเริ่มเฟดใจออกเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีพิจิกนะคะในสถานะคนคบคนคุยเนี่ย ช่วงต้นคุณจะทำคะแนนอย่างมากแบบพอช่วงกลางไปปุ๊บคุณจะรู้สึก เหมือนกับว่าเริ่มคิดได้ละเหนื่อยละนะคะพอช่วงไปปลายคุณจะเริ่มถอยใจถอยอารมณ์ของคุณออกมา ซึ่งเขาเองเนี่ยแรกๆก็รู้สึกได้รับอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกความสิ่งที่ดีการพูดคุยหรืออะไรต่างๆนานาที่ได้จากคุณนะคะแต่ เขาก็มีความรู้สึกว่ามีอีโก้จัดอะเขาจะมีโลกส่วนตัวของเขาเองเขาก็จะไม่ค่อยสนใจใยดีถึงความรู้สึกของใครใครอยากจะมาใครจะไปก็เรื่องของคนคนนั้นอะไรประมาณนี้เพราะเหมือนกับว่าตัวเขาเองก็มีตัวเลือกหลากหลายเข้ามาให้เขาเลือกจนเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่แคร์ถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งจะหายเงียบออกไปจากชีวิตเขา เขาก็คิดเช่นเนี้ย มาดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นเช่นไรนะคะ โอ้มันไม่เลิกกันหรอก Six of Cups ขึ้นแต่ว่ามันจะคล้ายๆกับ เบื่อเบื่ออยากอยากเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปกับชีวิตประมาณนี้นะคะ Queen of Four of Wands Queen of Wands และสุดท้ายเป็น The Magician นะคะคุณก็อาจจะเฟดหายจากเขาไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง นะคะเพราะอะไรเพราะความรู้สึกที่มันทะเลาะเบาะแว้งกันขัดอกขัดใจกันนี้แหละนะอาจจะมีเฟดหายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งสักวันสองวันแต่เดี๋ยวมันก็จะกลับมาคุยกันอีกกลับมา connect กันอีก reunion กันอีกอะไรประมาณนี้เหมือนยังตัดใจไม่ได้ นะคะไม่ใครก็ใครอะที่รู้สึกว่า มีพลังความรักที่ยัง หลงเหลืออยู่อยากคุยต่ออะไรประมาณนี้อาจจะมีแค่ความรู้สึกที่แบบงอนใจน้อยนะแล้วก็หายเงียบไปแป๊บหนึ่งแต่เดี๋ยวก็จะกลับมาอีก แต่ดูแนวโน้มแล้วน่าจะเป็นคุณชาวราศีพิจิกแหละที่จะกลับไปอีกเพราะว่าอดทนไม่ไหว อดทนไม่ไหว return กลับมาอีกรอบนึงดูซิจะเป็นอย่างไรกลับมาคุยกันอีกสักพักหนึ่งก็ ทะเลาะกันอีกละทะเลาะกันก็หายเงียบกันไปอีกและเดี๋ยวก็กลับมาอีกมันเหมือนกับเขาก็พอรู้ nature ของคุณว่า คุณอาจจะเงียบหายอยู่ได้ไม่นานนะคะไม่สามารถอดทนกับความรู้สึกคิดถึงได้นานก็จะรู้สึกอยากกลับมาอีก กลับมาเป็นบริวารคอยช่วยเหลือเขาคอยช่วย support ดูแลความรู้สึกของเขานะคะคุณอาจจะเป็นความรักที่เป็นรักทางไกลก็ได้เป็นรักที่มีความแตกต่างกันนะคะในหลายต่อหลายอย่างแต่คุณก็เหมือนกับว่าการได้พูดได้คุยกับเขามันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองได้ improve ได้พัฒนา skill หรือทักษะภาษาก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะคุณก็จะพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกที่อึดอัดเอาไว้ในใจเก็บซ่อนความรู้สึกที่เขาเรียกว่าทำไมเขาไม่ take action เลยมีแต่คุณเป็นฝ่ายแบบ หนักแชทหนักขวาอยู่ฝ่ายเดียวอะไรประมาณนี้นะคะคุณก็จะรู้สึกเก็บซ่อนไว้แต่คุณก็ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ คุณก็ยังไม่อยากที่จะละทิ้งเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับถูกอกถูกใจคุณมีศักยภาพอะไรบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มันเหนือกว่าคุณคุณก็เลยเรียกร้องความรู้สึกแบบนี้อยากให้เขากลับมาสนใจคุณคุณก็เลยยอมที่จะกลับมาเป็นบริวารคอยช่วยเหลือและ support ความรู้สึกของเขาอีกแต่บางครั้งคุณก็ต้องรู้สึกน้อยใจกับการที่เขาไม่ค่อยสนใจใยดีคุณแล้วคุณก็ เงียบหายไปแต่เดี๋ยวคุณก็จะกลับมาใหม่เหมือนกับว่ายังตัดใจจากใครคนนั้นไม่ได้คุณก็ยังอยู่ในสภาวะแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าคาดหวังความชัดเจนก็ยังไม่ได้นะขณะนี้นะคะเพียงแค่ว่าหายไปไม่กี่วันคุณก็รู้สึก ใจไม่ดีแล้วคุณก็อยากกลับละมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไปไปกลับๆอยู่นะคะยังไม่สามารถพัฒนายังไม่สามารถเรียกว่าชัดเจนได้เลยอะไรประมาณนั้นนะคะมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณอินกับเขามากกว่าที่เขาอินกับคุณ มันก็เลยทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ นั่นเองนะคะตราบใดที่คุณยังรักเขามากกว่ารักตัวเองคุณก็จะไม่มีวันหลุดออกจากวงจรแบบนี้ไปได้เพราะฉะนั้นต้องกลับมาคิดใหม่ทำใหม่ พยายามทำให้ตัวเองดูมีค่าทำให้ตัวเองเนี่ยไม่เป็นฝ่ายไล่ล่าเขาแต่ให้เขาเป็นฝ่ายที่กลัวจะเสียคุณไปอันนี้ถือว่าคุณจะประสบความสำเร็จในด้านของความสัมพันธ์ นะคะโอเคฝากไว้ให้คุณคิดก็แล้วกันเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนโสดกันแล้วชาวพิจิกคนโสดสถานะนี้เป็นเช่นไรมาดูความรู้สึกของคุณกันนะคะ Five of Wands Hangman โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกของคุณ Ace of Cups และ Six of Wands แล้วก็ Four of Cups มันเหมือนเป็นความรู้สึกของคนที่หมดศรัทธาในด้านของความรักอะนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอึดอัดกับสภาวะที่เป็นอยู่นะคะ พยายามที่จะหลีกถอยออกจาก ความรู้สึกที่มันต้องปะทะกันนะคะ ความรู้สึกที่ถูกมองข้ามความสำคัญอะไรประมาณนี้ ความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของชีวิตค่อนข้างมากนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ มันเป็นช่วงเวลาที่บางทีคุณก็ ลุกขึ้นมาทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน อย่างเช่นเมื่อก่อนยอมคนนู้นคุณยอมคนนี้ ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกที่จะไม่ยอมละ ลุกขึ้นมาทวงสิทธิโดยชอบธรรมของคุณ นะคะ บางครั้งก็ยอมที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นนะคะ ซึ่งบางที มันก็ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะ เหมือนกับคุณแบบไม่ค่อยอยากจะไปโฟกัสวุ่นวายกับใคร คุณพยายามเดินหนี หลีกออกห่างจากสังคมที่มันไม่พึงประสงค์ออกมา ใช้ชีวิตแบบสันโดษ ไม่ยุ่งข้องเกี่ยวกับใคร ทำงานของตัวเอง รับผิดชอบแต่สิ่งที่ตัวเองทำ โดยที่เขาเรียกว่าเหมือนเจ็บอะแล้วก็หมดศรัทธาในเรื่องของความรักโดยสิ้นเชิงอะไรประมาณนี้ เหมือนอยู่ไปวันๆโดยไม่อยากจะคาดหวังอะไรแล้วอะ ประมาณนี้ อ่ะ มาดูซิ มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักด้วย โอ้ Three of Swords Page of Cups Hangman Ten of Wands และ Page of Swords ไม่น่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แล้ว คนที่ โฟกัสรอบข้างคุณนะขณะนี้เป็นคนที่นำปัญหามาให้คุณ มากกว่าที่จะนำความสุขมาให้กับคุณ มีเรื่องให้คุณจะต้องมาเหนื่อยแบกรับเอาความรู้สึกย่ำแย่ หลายต่อหลายอย่าง โดยมากแล้วคนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณใกล้ชิดคุณจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่มักจะนำปัญหาความขัดอกขัดใจขัดแย้งหรืองานหนักๆเข้ามาให้กับคุณ มันก็เลยทำให้คุณเรียกว่าอยากปลีกวิเวกเลย หันหลังให้กับสังคมไม่อยากยุ่งไม่อยากโฟกัสกับใครเลยก็ว่าได้ในช่วงพีเรียดนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่ามันเหมือนเต็มไปด้วยปัญหาจากคนรอบข้าง แล้วแทนที่แบบอยากจะเจอใครสักคน มันก็ไม่ได้เจอใครสักคนที่ดีเข้าตาอะไรประมาณนี้ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าหันหลังให้กับทุกๆเรื่องทุกๆความสัมพันธ์ที่ อยู่ใกล้คุณนะขณะนี้ คุณแทบจะไม่อยากจะยุ่งหรือวุ่นวายหรือติดต่อกับใครเลยด้วยซ้ำ เห็นไหม มีความรู้สึกเจ็บปวด Ten of Swords โอ้โห ความรู้สึกที่มันขัดอกขัดใจ Three of Swords นะคะ The Empress เข้ามา แล้วก็ Hangman นะคะ คุณจะน่าจะแบบว่าเอาตัวเองไปอยู่กับงาน ไปโฟกัสกับงาน ซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณมีความสุข โฟกัสกับความก้าวหน้าที่มันเป็นความก้าวหน้าที่คุณสร้างขึ้นจากตัวเอง โดยที่ไม่ยุ่งวุ่นวายกับคนเยอะแยะที่เข้ามาในความสัมพันธ์ บางทีก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับสังคมที่คุณอยู่อย่างง่ายดายนะคะ คนที่โฟกัสคุณณขณะนี้หรืออยู่รอบข้างคุณณขณะนี้ก็นำแต่ปัญหา นั้นคุณต้องมีสติให้มากๆในการที่จะต่อสู้กับปัญหานะคะ เนี่ยมันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า แห้งเหี่ยวนะคะ แต่อดทนค่ะ ลึกๆแล้วอ่ะมันก็จะกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ เรื่องบางเรื่องบางครั้ง คนรอบข้างนะคะ หวังดีกับคุณหรือจะทำอะไรให้คุณ บางทีคุณก็แทบไม่อยากรับรู้ไม่อยากรับฟัง คุณเหมือนกับมีความรู้สึกว่า ทุกคนรอบข้างกำลังรบกวนคุณอยู่ คุณจะมีโลกส่วนตัวที่ค่อนข้างสูงมากในพีเรียดนี้ นะคะ ใครก็เข้าถึงคุณได้ยากเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเข้าถึง ขอให้คุณเนี่ย รักตัวเอง รู้จักตัวเองให้มากพอ คุณแค่มีความรู้สึกไม่สบอารมณ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ และบางทีมันเป็นเดือนแห่งความรัก เห็นคนนู้นคนนี้มีความรักกัน คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเหม็นเบื่อความรักก็ได้นะ เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ มันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเหม็นเบื่อในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นใครที่ทำมาสวีทวิดวิวหวานแหววใส่กันให้คุณเห็นเนี่ย คุณก็ออกจะเกิดอาการหมั่นไส้โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นอยู่ห่างๆจากคนที่มีความสุขนะคะ ก็อยู่กับตัวเองไปโฟกัสกับเรื่องงานของตัวเองไป เดี๋ยวถึงเวลาความรักดีๆมีมาเมื่อไหร่อาจารย์แพทย์จะมาเคลียร์ให้คุณได้รู้ก่อนล่วงหน้าเป็นคนแรกเลยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้หรือสำหรับในพีเรียดนี้ยังไม่มีความรักก็ไม่เป็นไร รักตัวเองให้มากๆเข้าไว้ก็เป็นพอนะคะ โอเค จบแล้วค่ะนะคะ หากชอบการอ่านไพ่ของอาจารย์แพทย์ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในทุกๆคลิปที่อาจารย์แพทย์นำมาลงให้นั่นเอง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย